มีหลายท่านนะคะที่ปลูกพริกไว้ต้น2ต้นไว้เก็บกินที่บ้านด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะลงดิน หรือว่าปลูกในกระถาง มักจะมีปัญหาใบหงิกนะคะ แล้วก็ไม่ติดดอกไม่ออกผลไม่ดกเลย วันนี้นะคะเรามาบำรุงด้วยสูตร ง่ายๆทำจากของที่เราชอบทิ้งไปค่ะทุกคน พร้อมกับบำรุงให้ติดดอกออกผลต้นแข็งแรงแล้วยังช่วยป้องกันกำจัดเพลี้ยมดที่เป็นสาเหตุทำให้ใบหงิกงอด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะให้อาหารทั้งทางดินแล้วก็ทางใบค่ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกยอดนะคะ พร้อมกับเร่งดอกเร่งผลของพริกในกระถางนะคะแม่จิ๋มก็ใช้สูตรนี้นะคะ เปลือกไข่ค่ะคุณผู้ชมคงสงสัยนะคะ ว่าทำไมเป็นสีออกน้ำตาลเข้มๆแม่จิ๋มจะนำเปลือกไข่นะคะล้างทำความสะอาดตากแดดนะคะ
แล้วก็นำไปตำพอหยาบๆค่ะ
แล้วก็
หลังจากนั้นนะคะแม่จิ๋มก็จะนำไปคั่วไฟค่ะทุกคน ตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วก็นำเปลือกไข่ค่ะลงไปคั่วจนเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ ไม่ต้องไฟแรงนะ ไฟกลางๆค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เข้มนิดนึงนะคะ เราคั่วจนเป็นสีน้ำตาลเข้มได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปตำหรือว่านำไปบดค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้ เป็นปุ๋ยชั้นดีมากๆนะคะ ทุกคน ทั้งบำรุงต้นไม้ให้แข็งแรง เร่งดอกเร่งผล แล้วก็กำจัดศัตรูพืช กำจัดมดเพลี้ยหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ใครปลูกพริกในกระถางหรือว่าลงแปลงแล้วมีปัญหานะคะ ไม่เจริญเติบโตไม่ติดดอกไม่ออกผลพร้อมกับมีมดเพลี้ยหนอนแมลงมารบกวนนะคะ ใบหยิกนะมาใช้วิธีนี้บำรุงทางดินกันได้เลยค่ะ ปลูกพริกในกระถางค่ะ ต้น2ต้น คุณผู้ชมอยากจะมีพริกที่ดกปราศจากโรคนะคะ ไว้เก็บกินที่บ้านตลอดทั้งปี ลองนำสูตรนี้นะคะทำได้ด้วยตัวเองค่ะ ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ วัสดุเหลือใช้ที่บ้านเรานี่แหละมาทำเป็นปุ๋ยกันนะคะ โดยเฉพาะพริกที่ใบหยิกใบงอ เกิดจากเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงนะคะ เขาก็หยิกงอแบบนี้เลย ผลผลิตของเราก็จะไม่ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ออกดอกดอกก็ร่วงค่ะ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะ ป้องกันไว้ก่อน แล้วก็รีบกำจัดเพลี้ยกำจัดมดเลยค่ะทุกคน มาดูวิธีใช้กันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะบำรุงต้นพริกนะคะ ทั้งทางดินแล้วก็ทางใบด้วยค่ะทุกคน สูตรบำรุงทางดินนี่เลยค่ะ คุณผู้ชมก็โรยรอบๆโคนต้นเลยนะคะ ทุกๆ15วันหรือขยันหน่อยก็ทุกๆ7วันค่ะ ทั้งไล่มดป้องกันด้วยนะคะ เพราะว่าเปลือกไข่ที่เรานำไปคั่วไฟโดนความร้อนเนี่ยเราก็จะมีกำมะถันด้วยค่ะทุกคน แมลงเขาจะไม่ค่อยชอบนะคะ กระถางนี้นะคะบำรุงประจำฉีดพ่นบ่อยๆค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ใบไม่หยิกไม่งอเลย ผลดกเต็มต้นเลยค่ะ แต่ว่าดอกเขาเริ่มที่จะ ไม่ค่อยมีละ เราก็มากระตุ้นนะคะ ทั้งทางดินแล้วก็ทางใบด้วยสูตรเดียวกันเลยนะคะไม่เห็นไม่ใช้ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะโรย รอบๆเลยค่ะ 1-2 ช้อนแล้วแต่ต้นแต่แล้วแต่กระถางนะคะ จะทำให้แตกยอดใบขึ้นมาใหม่นะคะ ใบไหนยอดไหนที่ ไม่ดีเสียๆแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็ตัดออกไปเลย เด็ดออกไปเลยนะคะ เขาก็จะแตกออกมาตรงตาข้างเนี่ยค่ะ ได้ยอดใหม่ค่ะ ให้ปุ๋ยทางดินแล้วมาให้ทางใบกันค่ะ ให้ปุ๋ยทางดินไปแล้วเราก็มาให้ปุ๋ยทางใบกันบ้างนะคะแม่จิ๋มก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวนี่ใช้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวกล้องได้หมดเลยไรซ์เบอร์รี่ได้หมดนะคะ ก็จะมีวิตามิน B นะคะ มีธาตุเหล็กนะ เสริมสร้างทำให้ต้นเขาแข็งแรงค่ะ มีดอกมีผลเร็วนะคะ ใครหุงข้าวทุกวันเก็บไว้นะคะ อย่าทิ้งให้เปล่าประโยชน์นะคะ ทุกคนบำรุงต้นไม้นี่โตเร็วแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเขาจะมีกรดอะมิโนค่ะ ช่วยทำให้พืชแข็งแรงรากแตกดีกระจายดีนะคะ มีดอกมีผลไวนั่นเองนะคะ วิธีการทำนะก็เตรียมน้ำซาวข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้หมดเลยนะคะ ทุกคน3 ลิตรนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ ประมาณ1ช้อนชาไม่ต้องเยอะนะคะกะเอา ได้แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ผงชูรสนะคะ เวลาจะใช้เราควรที่จะนำไปละลายในน้ำก่อนนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็เติมน้ำลงไปค่ะ อีก1ส่วนนะคะ น้ำซาวข้าว3 ลิตร เราก็เติมน้ำสะอาดนะคะ น้ำเปล่าค่ะลงไปอีก3 ลิตรนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กระบอกฉีด ไปฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะทุกคน เราก็จะได้ปุ๋ยสูตรง่ายนะคะ เร่งการเจริญเติบโตเลี้ยงดอกเลี้ยงผลทางใบค่ะ หรือคุณผู้ชมอยากจะราดรดลงดินก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ ไปดูวิธีใช้กันเลยนะคะ ใส่กระบอกฉีดไปฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ ที่บ้านแม่จิ๋มมีพื้นที่น้อยนะคะ ก็จะปลูกพริกนะคะ ลงกระถางทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ไว้เก็บกินที่บ้านนะคะ ใกล้บ้านหน่อยนะคะ แต่ที่ไร่ก็ห่างออกไปแล้วก็จะปลูกลงดินค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะ โอ้โห ดอกออกเต็มกระถางเลยนะคะ พร้อมที่จะติดผลแล้วนะคะ ทุกกระถางเลยค่ะ ใบเขียวงาม ใบไม่หยิกไม่งอนะคะ หลังจากที่แม่จิ๋มให้ปุ๋ยทางดินแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาฉีดพ่นด้วยสูตรนี้ค่ะทุกคนอุ้ยทำให้ติดดอกดีมากๆ ใบเขียวงามมากๆเลยนะคะ ต้นแข็งแรงสุดๆเลยค่ะ เป็นสูตรปุ๋ยง่ายๆนะที่แม่จิ๋มได้สอนไปนะคะ ลองนำปุ๋ยสูตรนี้ไปฉีดพ่นทางใบกันดูค่ะทุกคน เวลาจะใช้แม่จิ๋มค่อยผสมนะคะ จะไม่ผสมไว้ล่วงหน้านะ พอผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ ให้ชุ่มๆเลยนะ ฉีดลำต้นก็ได้ด้วยค่ะ หรือจะราดรดลงดินก็ได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมขี้เกียจนะ หรือว่าไม่มีกระบอกฉีดนะคะ ใส่บัวรดน้ำราดรดก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นสูตรง่ายๆทำแบบง่ายๆค่ะ แม่จิ๋มจะใช้สม่ำเสมอเลยนะคะ ทุกๆ 5-7 วันนะคะ สูตรนี้หรือคุณผู้ชมจะใช้สลับกับสูตรอื่นก็ได้นะ ทำบ่อยๆ ดอกก็จะออกเยอะนะคะ ดอกไม่ร่วงค่ะ ต้นก็จะแข็งแรงอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน เราก็จะได้มีพริกนะคะ ไว้เก็บกินที่บ้านแบบง่ายๆ ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ใช้กับพืชชนิดอื่นได้นะคะ ไม่จำเป็นเฉพาะพริกอย่างเดียวนะคะทุกคน สิ่งที่ควรรู้สำหรับการปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับหน้าร้อนนะคะ ทุกคนเขาจะเหี่ยวเฉาง่ายนะ เพราะฉะนั้นควรมีวัสดุคลุมดินค่ะ คุณผู้ชมจะใช้เศษ หญ้าแห้งๆนะคะ ฟางข้าว หรือเป็นเปลือกข้าวโพดก็ได้นะคะ ทุกคน นี่แม่จิ๋มก็ใช้เปลือกข้าวโพดนะคะ อยู่ที่ไร่เนาะเปลือกข้าวโพดเยอะมาก ใช้วัสดุคลุมดินค่ะ รักษาความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าดินเขาจะแห้งเร็วอากาศมันจะร้อนนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเราเหี่ยวเฉาง่ายมากๆ หลังจากที่ย่อยสลายไปนะคะ จะกลายเป็นปุ๋ยค่ะ เพราะว่าในเปลือกข้าวโพดเขาจะมีแคลเซียมนะคะ มีไนโตรเจน มีธาตุสารอาหารที่พริกของเราต้องการนะคะ ดินก็จะดีมากๆเลย ต้นเขาก็จะแข็งแรงโดยที่เราไม่เปลืองปุ๋ยค่ะสำหรับคนที่มีเปลือกข้าวโพดนะ อย่าทิ้งนะ หรือว่าจะเป็นเศษฟางข้าวนะคะ ใช้ได้หมดเลยค่ะทุกคน หน้าร้อนนะคะ ไปหาวัสดุคลุมดินให้กับต้นไม้ที่บ้านกันนะคะ แตกยอดงามมากๆเลยค่ะพริกแม่จิ๋มนะคะ อันนี้ยังไม่ออกดอกค่ะ แต่ใกล้แล้วค่ะทุกคน นี่ปลูกลงดินค่ะ ไม่ว่าจะปลูกลงดินหรือว่าในกระถางนะคะ อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ พริกก็จะให้ผลผลิตกับเราเต็มต้นไว้เก็บกินได้ตลอดทั้งปีค่ะ ลองนำวิธีที่แม่จิ๋มแนะนำไปใช้กันดูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการปลูกพริกที่บ้านค่ะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ